สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอเครื่องรางของขลังสายเสน่ห์เมตตามหานิยม ในแบบฉบับของชาวล้านนาที่นิยมนำมาบูชาเพื่อให้มีคนรักคนเมตตา นั่นก็คืออิ่นคู่นั่นเองครับ อิ่นหรืออินเดิมทีคนล้านนาจะนิยมบูชาเพื่อทำให้คนรักคนเมตตา มีลักษณะเป็นรูปหล่อชายและหญิง นั่งหรือยืนกอดกัน ในสมัยโบราณจะนิยมใช้ดินเหนียวในการปั้น แต่เมื่อยุคสมัยผ่านไป ได้มีการนำเอาวัสดุที่มีความคงทนยิ่งกว่า อย่างเช่น ทองเหลือง แร่เหล็กน้ำพี แร่เหล็กไหล หรือวัตถุมงคลอาถรรพ์อื่นๆ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล ซึ่งอิ่นคู่นั้นนะครับ จัดเป็นของดีของชาวล้านนาที่นิยมใช้กันมาแต่โบราณ ซึ่งชาวล้านนาเชื่อว่าการมีอิ่นไว้บูชาจะทำให้มีคนเมตตา มีคนรักใคร่ มีไว้กับบ้านเรือนจะทำให้คนในครอบครัวรักใคร่กลมเกลียวกัน หากมีไว้บูชากับตัวเอง ก็จะทำให้ดูดีมีเสน่ห์ อุดมไปด้วยโชคลาภ ข้าวของเงินทองไหลมาเทมา ซึ่งอิ่นรุ่นนี้นะครับ สร้างจากวัตถุมงคลอาถรรพ์ที่หายาก เป็นเครื่องรางของขลังอีกอย่างที่ครูบาเดช ซึ่งมีความชำนาญในการสร้างเป็นอย่างมาก หญิงชายพกติดตัวไปหาใคร ไปติดต่อพูดคุยเจรจาแห่งใด ก็จะสมหวังทุกประการ เน้นในทางเมตตามหาเสน่ห์มหานิยม มหาละลวยเป็นหลักครับ ทำให้ผู้คนรัก ผู้คนหลง ทำให้คนงงงวย หญิงชายใดที่หมายปองก็จะเข้ามารักใคร่ชอบพอ ไปไหนก็จะมีแต่คนอยากเข้ามาทักทายพูดคุยด้วยความเสน่หา นับว่าเป็นคุณทางด้านเมตตามหาเสน่ห์โดยแท้ หากบูชาดีนะครับ จะมีโชคมีลาภอย่างไม่ขาดสาย ซึ่งอิ่นนี้จะใช้จิตวิญญาณในการติดตามผู้ที่บูชาไปช่วยเหลือทุกหนทุกแห่ง โดยเฉพาะเรื่องความรักจะทำให้สะดวกราบรื่นเป็นอย่างดีครับ ซึ่งอิ่นคู่รุ่นนี้ของร้าน Warantorn เราได้สร้างจากทองเหลือง ซึ่งใต้ฐานนั้นได้ฝังมวลสารอาถรรพ์ต่างๆมากมาย และหล่อด้วยทองเหลืองผสมกับวัตถุอาถรรพ์ปลุกเสกโดยครูบาเดช ซึ่งใช้วิธีการสร้างแบบโบราณตามสูตรตามตำราเลยทีเดียวครับ โดยได้นำเอาวัตถุอาถรรพ์ต่างๆ มาอุดไว้ที่ฐาน ยกตัวอย่างเช่น ดินอาถรรพ์7ป่าช้า ชานหมากปู่ฤาษีตาไฟ แร่เหล็กไหลจากถ้ำต่างๆ แร่เหล็กไหลแกะร้าน แร่ธาตุศักดิ์สิทธิ์ ประคำโบราณ นำมาบดเป็นผง และไม้พญางิ้วดำ ผงว่านมหาเสน่ห์ ผงว่านมหาเศรษฐี พระเครื่องใหม่และพระพิมพ์เก่าที่ชำรุดแตกหัก เส้นเกศาของครูบาหลายท่าน รวมถึงเส้นเกศาของครูบาเดชเอง และมวลสารอื่นๆอีกมากมายครับ ปลุกเสกที่สำนักสงฆ์ป่าช้าบ้านใหม่รัตนโกสินทร์ ตำบลนาสัก อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปางครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะบูชาอิ่นคู่ของร้าน Warantorn เรา ซึ่งมีทั้งแบบนั่งและแบบยืน ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกมายังลิงก์ใต้คลิป เพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมและอ่านรายละเอียดได้ครับ หรือท่านต้องการที่จะพูดคุยกับเราโดยตรง ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามายังที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราที่มีสินค้ามากมายให้ท่านได้เลือกสรรเลยทีเดียวนะครับ ก่อนจะจากกันไปฝากไว้ด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นของทางร้านเรานะครับ สวัสดีครับ